ให้พี่น้องทั้งหลายทราบเอาไว้ นี่เราเป็นการเริ่มต้น ที่จะยกชาติไทยของเราให้เป็นเมืองเด่นเมืองอิสระเต็มตัวของเรามาอย่างที่เป็นมาแล้วดั้งเดิม ไม่ให้บกพร่องไม่ให้เอ็นให้เอียงให้ล่มให้จมไปไหน ให้อยู่ในกำลังวังชาสติปัญญาของชาวไทยเราทุกๆคน พยุงช่วยกันเต็มกำลังความสามารถ แต่ในขณะเดียวกันก็ขอความกรุณาให้ทราบสิ่งที่จะเป็นภัยต่อการยกชาติบ้านเมืองของเราขึ้นนี้ ในขณะเดียวกันจะมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นมา ด้วยอุบายวิธีการใดๆก็ตามจะออกทางใดวิทยุหรือทางโทรทัศน์เทวทัศน์ วิดีโออะไรก็แล้วแต่ที่จะออกนะที่จะเป็นภัยต่อประเทศชาติของเราดีมี ให้พากันทำความเข้าใจเอาไว้ อุบายวิธีการต่างๆที่จะเกิดขึ้นมาเพื่อความเป็นภัยของเรานี้มีแง่ มีหลายกระทงที่จะเกิดขึ้น แต่ขอให้จับเอาไว้ว่าอันใดที่เป็น ข้าศึกแห่งการดำเนินเพื่อชาติของเราแล้วให้ปัดออกปัดออกอย่าได้ฟังอย่าได้ดูให้เสียสายตาอย่าฟังเสียหู ยกตัวอย่างเช่น เนี่ยทีนะอุบายวิธีการ เงินที่ เรารับการบริจาคทั้งหมดที่เข้า ช่วยชาติไทยของเราเนี่ย มันเป็นเหมือนกันกับว่า ละลายเอา กะปิไปละลายในน้ำทะเลไม่มีความหมายอะไรอย่างนี้ แล้วอันใดที่มีความหมายเราก็ยังไม่ทราบแต่เรื่องแง่งอนมันจะมาแบบนั้น นี่คืออุบายวิธีการทำลายชาติบ้านเมืองให้พากันทำความเข้าใจเอาไว้ และเงินจำนวนนั้นเป็นประโยชน์เงินจำนวนนี้ไม่เป็นประโยชน์มันจะแยกออกมา เป็นสัดเป็นส่วนเพื่อการทำลายในตัวของมันเองนี่ก็ให้พากันทราบเอาไว้ เงินที่เราบริจาคนี้จำนวนไหนก็ตามเพื่อคนไทยทุกคนทั้งชาตินี้ทั้งนั้น เราไม่เพื่ออย่างอื่นมีมากมีน้อยเราเพื่อชาติไทยของเราไม่รั่วไหลไปที่ไหนล่ะจะให้เข้าสู่จุดที่หมายของเรา ให้พากันทราบเอาไว้ว่ามันจะมาจะเริ่ม ทำไปที่ไหนมารของธรรมจะตามตามกันไป เป็นเครื่อง ลบล้างกันไปในตัว เราต้องเข้าใจเอาไว้อย่างนี้ มันจะออกด้วยวิธีการต่างๆเป็นการกีดการขวางและทำจิตใจของประชาชนทั้งหลายซึ่งพร้อมแล้วที่จะช่วยประเทศชาติของเรานี่ให้ล้มเหลวหรือไขว้เขวไปได้ อันนี้สำคัญมากนะ ออกแบบนั้นมาออกแบบนี้มาให้ดูแบบไหนที่จะแบบเป็นแบบเชิดชูเมืองไทยของเราเรารับไว้ เป็นเครื่องพิจารณาและดำเนินตามนั้นเพื่อชาติไทยของเราจะได้มีกำลังวังชาหนาแน่นขึ้นไป แต่อุบายใดวิธีการใดที่แสดงออกมาเพื่อการขัดขวาง ประเทศชาติของเรานั้น ให้พากันระมัดระวังอย่าดูอย่าฟังเสียดีกว่า นี่จะมีละจะเริ่มละ ธรรมกับอธรรมจะไปพร้อมๆกัน จะแทรกกันไปนั่นแหละสิ่งทำลายจะไปตามสิ่งที่ดีทั้งหลาย ถ้าเราไม่เข้าใจไว้อย่างนั้นไขว้เขวเสียกำลังใจเมื่อเสียกำลังใจแล้วอะไรเสียไปหมดกำลังใจเป็นของสำคัญ นี่พาพี่น้องทั้งหลายพากันจำเอาไว้จะเริ่มมีไปตามๆกัน เราไม่ได้อุตริเราพูดตามหลักเหตุผลที่ควรจะเป็นไปได้ด้วยกันดังที่กล่าวนี้คือดีกับชั่วมีมาดั้งเดิมเป็นคู่รบล้างกัน อันนี้เรากำลังบำเพ็ญความดีเพื่อชาติไทยของเราสิ่งที่ชั่วช้าละโมกที่จะเป็นข้าศึกต่อชาติไทยของเรามาก็จะแทรกเข้ามาแซงเข้ามากีดเข้ามาขวางเข้ามาในวิธีการนั้นวิธีการนี้ เป็นแบบเทพบุตรเทวดามาก็มีนะระวัง มาแต่รูปร่างเป็นเทพบุตรเทวดามาโวหารเป็นท้าวมหาพรหมมาก็มีแต่ให้ดูเนื้ออรรถเนื้อธรรมเหตุผลที่แสดงมานั้นมันเป็นสิ่งที่ขัดขวางต่อความดีของเราทั้งหลายซึ่งกำลังบำเพ็ญอยู่เวลานี้หรือไม่ให้เราเอานี้มาพิจารณา แล้วให้ยกขึ้นไว้เลยว่าเวลานี้หลวงตาบัวเป็นผู้นำแล้ว เป็นผู้นำชาติไทยของชาติให้ฟังเสียงธรรมหลวงตาบัวออกมาจากอาจจากธรรมเรียนธรรมมาปฏิบัติธรรมมานำธรรมมาสงเคราะห์โลกไม่ได้นำฟืนนำไฟมาเผาโลกพอที่โลกทั้งหลายจะไม่เชื่อถือ เรานำอรรถนำธรรมมาเพื่อ เทิดทูนโลกเชิดชูโลกให้มีความแน่นหนามั่นคง อันนี้คือเรื่องของธรรม เรานำออกมาเพื่อพี่น้องทั้งหลายได้ยึดเป็นคติตัวอย่างเป็นกำลังใจแล้วดำเนินงานไปเพื่อความราบรื่นแก่ชาติไทยของเรา สิ่งที่จะมาแทรกแซงเหล่านี้มันมีนะ ธรรมกับอธรรมเป็นของคู่เคียงกันทำไปที่ไหนอธรรมจะตามลบล้างตามกีดตามขวาง และอุบายวิธีการต่างๆที่มันจะมีทั้งส่วนย่อยส่วนใหญ่จะออกมาทุกแง่ทุกมุมให้พากันทำความเข้าใจไว้อย่าหลง ไขว้เขวไปตามมันเราจะเสียชาติไทยของเราเสียกำไรใจของเราแล้วก็เสียทั้งชาตินั่นแหละ เงินทุกบาททุกสตางค์นี้ เราจะสงเคราะห์ได้ทั้งคนจนทั้งมหาเศรษฐีเพราะในเมืองไทยนี้มีทั้งคนจนมีทั้งมหาเศรษฐีอยู่ร่วมกันเงินไทยนี่หนุนเข้าไปในนี้จึงหนุนได้ทั้งมหาเศรษฐีหนุนได้ทั้งคนทุกข์คนจนช่วยได้ทั้งนั้น เราพยายามเต็มความสามารถที่จะให้เกิดประโยชน์แก่ชาติไทยของเราให้ทำความเข้าใจเอาไว้ยึดถือหลัก ที่เราอธิบายให้ฟังวันนี้ว่าเราเป็นผู้นำโดยความเป็นธรรมอันนี้ไว้เป็นหลักใจหลักความประพฤติหลักการหน้าที่ดำเนินงานของเราต่อไป เราอย่าไปไขว้ไปเขวอย่าเป็นคนหูเบาเชื่อง่าย จะเสียชาติบ้านเมืองของเราล่มจมไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรจากปาก มอมแมมเข้าใจไหมปากมอมแมม หมามันก็มีปากมอมเหมือนกันมันไม่ได้มอมตั้งแต่ปากคนเข้าใจไหมปากมอมแมมปากหมามันก็มี บางใจเข้าใจนะ เข้าใจเอาไว้ตั้งแต่บัดนี้เริ่มต้นแต่บัดนี้ขึ้นเวทีแล้วต้อง เป็นมีคู่ต่อสู้ถึงมันถึงขึ้นเวทีได้ไม่มีคู่ต่อสู้ขึ้นไปต่อยลมต่อยแรงเขาไม่เรียกว่ามวยนักมวยเขาไม่เรียกว่าแชมเปี้ยน ต้องมีคู่ต่อสู้มีผู้แพ้ผู้ชนะนี่ขึ้นเพื่อความเป็นธรรมของเราแล้วอาธรรมจะมาเป็นคู่ต่อสู้ ให้เรา ระมัดระวังอาธรรมซึ่งเป็นข้าศึกไว้ให้ดีก็แล้วกันเอาละวันนี้จะให้พรพี่น้องทั้งหลาย <coughs> พากันเป็นสุขให้ใจหนักแน่นได้เหตุในผลอย่าเชื่อง่ายไม่ดี <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง มาจากไหนเนี่ย
ค่ะ
อาปาด้อนเนี่ย
ผ้าป่า จากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเจ้าค่ะ
เหรอ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
อืม
ท่านมาเยี่ยมข้าราชการที่อุดร และได้ถือโอกาสนำดอลลาร์มาถวายหลวงตาเจ้าค่ะ
อืม
ทั้งหมด254 ดอลลาร์
อืม ถวายอะไร ไปลงได้เหรอ
ค่ะ
อืม
สรรพากรเพราะนั้นสรรพากรต้น ข้าราชการ
อืมมาเอาเลย อืม เหรอ
461
มาจากอำเภอจังหวัดไหนล่ะ
อุดร ภาค ที่จังหวัดอุดร
เหรอ อืม
อันนี้ คณะญาติพี่น้อง
คณะญาติพี่น้อง175 175 ดอนครับญาติพี่น้อง
ฮะ อืม
ทางบางมุนนาคครับ
มาจากทางบางมูลนาเหรอพิจิตร
ครับ ครับ
พิจิตร
อืม
อันนี้ถวาย
อืม
175
ปัจจัยประจำเดือน
อืมมาเลยทองเยอะฮะ ทองหนักเท่าไหร่
หนัก2 บาท
หนัก2 บาท
ครับ
ใครมารับทอง รับทองเลย ทองเหล่านี้จะเอาไปหลอมใหม่หมด ให้เป็นแท่งเรียกว่าแท่ง ตราสวิตเซอร์แลนด์ เรียกว่ามาตรฐาน เข้าคลังหลวง เอา นี่ก็อีก2 บาทเลยเนี่ย เป็น4 บาทแล้ว ทองหนัก4 บาทแล้ววันนี้นะ เอาไปวันนี้จะไป หลอมใหม่หมด พวกย่อยๆนี่เขาไปหลอมใหม่คัดเลือก เขาเรียกอะไรเจรไนหรืออะไรคัดเลือก หลอมใหม่หมดเข้าเป็นทองคำมาตรฐานเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วตีกาสวิตเซอร์แลนด์เข้าตู้ เข้าคลังหลวงใหญ่เลย ขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบเอาไว้ ทุกคน ว่าสถานที่บริจาค ทานของชาติไทยเราที่จะช่วยชาติ ในคราวนี้นั้นมีสถานที่แห่งเดียวเท่านั้นนะอย่าไปคิดปลีกคิดย่อยที่มีคนจะมาหลอกลวงหาอุบายวิธีการรับบริจาคในสถานที่ต่างๆเพื่อทำลายชาติไทยของเราให้จำเอาไว้ สถานที่ปลอดภัยคือวัดป่าบ้านตาดหลวงตาบัวเป็นผู้ รับผิดชอบในการบริจาคทั้งหลายของชาติสมบัติของชาติไทยเราเข้าสู่คลังหลวงโดยถ่ายเดียว แห่งมีแต่แห่งเดียวเท่านั้น อย่าไปหลงกลอุบายวิธีการต่างๆของพวกเปรตพวกผีมีอยู่รอบด้านนะเวลานี้กำลังเริ่มก่อตัวจำเอาไว้ ตั้งสถานที่บริการที่บริจาคสถานที่นั่นที่นี่ บางทีเอาทางราชการมาอวดมาอ้างมาแอบนะมีทุกแห่งนั่นแหละใครๆระวัง แล้วเหล่านี้จะลงทะเลหลวงหมดนะที่ว่านอกจากสถานที่นี่แล้วแห่งเดียวเท่านั้น จะเป็น สมบัติเงินทองของเราที่บริจาคไปที่ให้ในสถานที่ต่างๆนั้นจะกลายเป็นกะปิลงน้ำทะเลหลวงหมดเลยจะไม่เข้าคลังหลวง มันเคยเป็นมานานแล้วอันเนี้ย เมืองไทยเราถึงจะล่มจมเพราะ อุบายวิธีการเหล่านี้ ขนเข้าไปคลังหลวงทะเลลงทะเลหมดเลยไม่มีเหลือ อย่าหลงกลอุบายที่บอกเนี่ยจำให้ดีนะ เราทำให้เราไม่ทำเล่นๆเราเพื่อชาติด้วยความสละชีวิตจิตใจทุกอย่างเพื่อชาติ เราไม่ทำเล่น เพราะฉะนั้นการรับบริจาคจึงเข้มงวดกวดขันมากเราเกิดบวชมาเราไม่เคยมาสนใจกับเงินกับทองเหล่านี้นะ แต่คราวนี้ได้สนใจอย่างเต็มที่แล้ว หันหน้าจากธรรมเข้ามาสู่โลกก็ได้ มาช่วยโลก แล้วหายใจเป็นเงินเป็นทองไปหมดเดี๋ยวนี้นะไม่ได้เป็นธรรมนะ หายใจไม่ได้เป็นธรรมนอกจากเมตตาธรรมเท่านั้น นอกนั้นหายใจเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยเพื่อชาติบ้านเมืองของเรา จะล่มจมให้ต่างคนต่างช่วยกันเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะอย่าน้อยหน้าประเทศต่างๆเขาประเทศไทยเราเคยเป็นอิสระเสรีมานมนาน มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่เคยเป็นน้อยผู้ใดทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเวลานี้บ้านเมืองของเราจึงกำลังอยู่ในวิกฤตการณ์ที่ร่อนแหลมต่อความล่มจม พากันช่วย ยกขึ้นยกขึ้นทุกคน ยังไงก็ต้องขึ้น หลวงตาบัวเด็ดมากพูดตรงๆเลย การทำทุกอย่าง การปฏิบัติตัวค้นขวาธรรมเข้าสู่ใจก็เด็ดเอาชีวิตเขาแลกชีวิตเขาแลกตลอดมาเลยทีนี้เวลาจะช่วยชาตินี่ก็เราก็เด็ดเหมือนกัน ใครจะมีอำนาจเหนือเราไปไม่ได้ในสิ่งที่เราควบคุมอยู่เนี่ย ใครก็ใครถ้าเรายังไม่ลงใจมอบให้แล้วรับมาเอาไปไม่ได้เลย จะมาหาอำนาจวาสนาวิธีการต่างๆมาบีบบังคับเราไม่ได้เด็ดขาดบอกว่าคอหลวงตาบัวต้องขาดไปอย่างเดียว นี่เราเรียกว่าเด็ด ขอให้พี่น้องทั้งหลายวางใจปล่อยใจได้เลย เราไม่ได้ทำเล่นๆเมื่อมาอีกเค้กมา เค้กนี่มาหลายคนนะเค้กเนี่ย เอามายื่นมาเอาวางนั่นเลยนะปุ๊บ ไปเอามาอีก เค้กนี่มาหลายหนนะวันนี้นะขนมเค้กนี่มาหลายหนแล้ว ขึ้นมาเลยไปเอามาเรื่อยเค้ก คำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่เด็ดขาดเป็นคำพูดที่ถูกต้องเป็นคำพูดที่แม่นยำรับรองทุกอย่าง เราไม่เคลื่อนคาด เรารับรองโลก ชาวไทยของเราทั้งชาติเวลานี้หัวใจหลวงตาบัวอยู่กับชาติยกชาติตลอด แม้แต่ร่างกายของเราสุขภาพเป็นอย่างนี้อยู่หัวใจไม่ได้อยู่กับความวิกลวิการของธาตุขันธ์นะอยู่กับประเทศไทยนู่น มันขอให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นใจ ที่เราเสียสละเต็มที่ หาผู้นำนี่มันหายากพูดให้มันกลงๆหาผู้นำที่นำไปเพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัยนี่หายากมากนะ อยู่เมืองไทยเราเนี่ยผู้นำชักจะเป็น อย่างว่านั่นแหละฟังเอา มันถึงเหลวไหลเหลวไหลเวลานี้ถ้าผู้นำเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดสุจริตยุติธรรมแล้วบ้านเมืองจะไม่เป็นอย่างนี้ นี่ก็คืออย่างว่านั่นแหละ มันถึงออบแอบเอาเหลือเกินนะ อันนี้เราจึงว่าได้มาสละตัวเป็นผู้นำล่ะ จะไม่นำแบบนั้น ทุกบาททุกสตางค์ทุกดอลลาร์ไม่ว่าทองไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะให้เข้าคลังหลวงด้วยความควบคุมของหลวงตาบัวทุกชิ้นทุกอันเลย เราเป็นผู้รับผิดชอบแต่ผู้เดียว เราอย่าไปเชื่อนะว่าใครจะมาแอบอ้างว่าเอาเราไปเป็นผู้ทำหน้าที่แทนอย่างนั้นอย่างเอาเราเป็นหัวหน้าแล้วทำหน้าที่แทนที่นั่นที่นี่อย่าไปหลงกลนะ เวลานี้กำลังก่อตัวนะพวกโจรพวกมารทั้งหลายรอบด้านนะ ตั้งสถานที่บริจาคขึ้นในที่ต่างๆนี้เยอะแล้วเวลาเนี้ยนี่แหละข้าศึกของชาติอันตรายของชาติกำลังเริ่มตัวก่อตัว เราให้เราจำให้ดี ใครก็ตามอย่าไปเชื่อ เชื่อมันมานานแล้วเชื่อพวกนี้นะมันพาลมจมมานานแล้ว หลวงตาบัวพาใครให้ลมจมไหมเอาไปพิจารณาสิ มันมีทุกอย่างนั่นแหละเวลาเนี่ยเรื่องข้าศึกของชาติเรานะ จะให้ก้าวไม่ออกแล้วเตะทางนั้นยันทางนี้แล้วกินทางนั้นกลืนทางนี้เรื่อยนะมันหลายแบบนะ อะไร มาจากทางไหนเนี่ย ทางไหน ฮะ มาทำเต้าอ่ะใส่มาเท่าไหร่ทำเต้า
1,510 ดอลลาร์
1,500 จีทำเต้าเอามา ดีแล้วทำเต้าเนี่ย ทำเต้า มาเรื่อยๆแล้ว เอาขึ้นมาขึ้นมากราบแล้วลงขึ้นมาถวายแล้วกราบแล้วลงให้ทางข้างล่างได้ขึ้นมา เท่าไรทำเต่าได้เท่าไรนี่
1,510 ดอลลาร์ครับ
ฮะ ไหนล่ะ พันเท่าไร1,500 ดอลลาร์ 1,510 ดอลลาร์นะ
ครับ
นั่นไม่ใช่เล่นนะทำเต่าเรา ทำแล่นอยู่ใส่เราเห็นอาม่าทำแล่นนั่นน่ะ มีแต่ทำเต่า มันมีแต่ทำเต่าทำแล่นตัวแถวนั่นน่ะ แล้วทำแล่นยังบ่อนมาให้ไปเกี่ยวไปเอามาทำแล่นมาให้ได้นะ
จะทำแรงเอาฟังตะวันแรงแรงเขาจะค่ะ
เดี๋ยวนี้มาจะทำเต้าทำแล่นยังบ่อนมาไปกว้านน้ำมาให้หมด นี่ก็เริ่ม ได้หลายแสนดอลแล้วนะ เข้าตู้นิรภัยหมดแล้วเราถึงมาพูดได้ถ้ายังไม่เข้าพูดไม่ได้ นี่เข้าตู้นิรภัยเรียบร้อยแล้วก็เราก็พูดได้ธรรมดาธรรมดา นี่หลายแสนแล้วเวลานี้ พวกดอลลาร์เรา กำลังเริ่มทองก็กำลังทองคำนี่กำลัง ไหลเข้ามาละเวลานี้นู่นละวันที่12ที่วันเปิด นู่นละจะมากอะไรก็จะเพิ่มหรือเป็นปฐมฤกษ์ที่นั่นเปิดวันนั้นเปิดหมดเลย
เงินไทยรับหรือยังเจ้าค่ะ
ฮะ
เงินไทยเงินบาท
ไหนเงินไทย
ก็รับแล้วเงินบาทรับแล้วรับแล้วนะคะ
เงินบาทรับแล้วครับ รับแล้ว
อะไร
ถวายเงินบาท
ผมถามว่าเงินบาทรับยัง
โอ้รับทั้งนั้นแหละ เงินบาทก็รับรับเงินสตางค์รับหมด ไม่ว่าแต่เงินบาทเงินสตางค์ก็รับดอลลาร์ก็รับทองคำก็เอา มีอะไรเอาหมดละ ก็จริงๆเนี่ยเราช่วยโลกด้วยความอิ่มพอของเราทุกอย่างแล้ว เราไม่ได้ช่วยโลกด้วยความหิวโหย พอที่จะแบ่งสรรปันส่วนออกจาก สมบัติทั้งหลายที่ท่านที่มาบริจาค เพื่อชาติคราวนี้แม้แต่สตางค์หนึ่งเรา ไม่สนใจเราไม่เกี่ยวข้อง เม็ดหินเม็ดทรายไม่มีในหัวใจเรา เรื่องความหิวโหยเหล่านี้ไม่มี เราช่วยโลกด้วยความอิ่มพอทุกอย่างแล้ว คำว่าความรั่วไหลแตกซึมจึงไม่มี อยู่ล้วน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 บริสุทธิ์ล้วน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 เลย จึงต้องได้เข้มงวดกวดขันให้ระมัดระวังสิ่งที่จะมาทำให้รั่วไหลแตกซึมและทำลายมีเยอะ เวลานี้กำลังก่อตัวขึ้นในสถานที่ต่างๆจึงได้ประกาศให้ทราบเอาไว้ แม้งานชิบหายด้วยพวกนี้จริงๆ เช็คอย่างนี้จะไม่มีเจ้าของเซ็นมันได้เหรือนี่จังหวัดพิจิตรใครถวายเช็คกันนี่จังหวัดพิจิตรตะกี้เนี่ยอ่านดูที่เนี่ยมันจะรับได้ไหมเนี่ยเซ็นชื่อเจ้าของคนนี้ไม่เซ็นชื่อให้จะรับได้เหรือเนี่ยเข้าบัญชีได้เหรือ ไปลองไปดูที่ เจ้าของไม่เซ็นชื่อให้มันเข้าบัญชีไม่ได้นะ เดี๋ยวเจ้าของไปแล้วก็เป็นโมฆะล่ะ
อันนี้มันเป็นเช็คของขวัญค่ะ
ของขวัญไม่เป็นไรเหรือ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเช็คของขวัญ
เราไม่ทราบของขวัญของอะไรล่ะ ตามธรรมดาเขาถ้ามีเจ้าของ รับเขียนไว้นั่นต้องเซ็นให้ ลองดูดิ เป็นยังไงเข้าได้ไหมเข้าบัญชีได้ไหม ถ้าไม่ได้ให้เจ้าของมาเซ็นไปแล้วเหลือเจ้าของ
ของหนูเองค่ะ
เหรอ
ของลูกเองค่ะ นึกว่าเป็นเช็คของขวัญคงไม่ต้องเพราะว่ามี ตรงนี้เขียนว่าหรือ
ไหนเป็นยังไงเค้กของขวัญคงไม่ต้อง
เช็คของขวัญค่ะ
เค้กของขวัญเขาไม่ว่าอะไรเหรือ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เพราะมันใช้เงินสด
เช็คของขวัญไม่ต้องค่ะ
ใครก็ได้
เหรอ
ใครเบิกก็ได้เพราะมีผู้ถือด้วยค่ะ
คือผู้ถือนี่
ค่ะเพราะว่าเพื่อนเขาส่งมาทำบุญแล้วลงชื่อหนู
คนซื้อด้วย
แล้วตอนนี้ปรากฏว่าในเช็คนี่เขามีเขียนหรือผู้ถือด้วยคือของใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องหนู
เอาให้เข้าใจอย่างนั้นดิ
เช็คของขวัญไม่ต้องเจ้าค่ะ
เอามา
เพราะว่ามันต้องเป็นชื่อผู้ซื้อค่ะ
ที่ไหน ถ้ามีหรือผู้ถือแล้วก็ใช้ได้นะ เอาละเข้าใจ <laughs> เข้าใจแล้วไปหามาอีกก็ได้ เข้าใจแล้วไปหามาอีกก็ได้ <laughs> ที่ชี้แจงให้ทราบนี่หวังว่าพี่น้องทั้งหลายคงเข้าใจแล้ว เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราจะบำเพ็ญเพื่อชาติของเราซึ่งจะมีอันตรายรอบด้านนี้ได้อธิบายให้ฟังแล้วพากันทำความเข้าใจเอาไว้ เวลาเหตุการณ์มันเจอเข้ามาเราจะได้รู้ชัด แล้วรักษาตัวได้ทันที ไม่เป็นอันตราย สมบัติของเราปลอดภัย มา จังใหม่เหรอ เอามา วันนี้ เงินไทยกับดอลลาร์มันฟัดกันไปถึงไหนแล้ววันนี้น่ะวันนี้เท่าไหร่
41 บาท
41 บาท 41 บาท
เอามันขึ้นไปเดี๋ยวลากคอมันลงไม่นานละ จะพาลาก มันขึ้นไปไหนลากเอาคอมันลงมาเลย มันขึ้นไปหลอกกันไปอย่างนั้นแหละหลอกกันไปนั้นหลอกไปอย่างนี้โลกมันเป็นอย่างนั้นโลกกับหลอกมันเป็นอันเดียวกันแหละ ขึ้นหลอกลูกค้า พวกนี้มีกลอุบายอยู่ในนั้นเสร็จแล้วเรารู้หมดแล้วเลยเนี่ยเรื่องกลมายาของโลก แต่ยังไม่พูดเฉยๆเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงคือย้ายผันแปรหาวิธีกินกัน
พูดสิเจ้าค่ะ
เป็นอุบายของสินค้า ทั่วโลกมันมีกลมายาทั่วโลกเลย ถ้าไม่มีกลมายาสนุกดูมันใช่ <laughs> มันขึ้นแบบไหนลงแบบไหน พอเห็นขึ้นบ้างแล้วก็ให้เขากักตุน ไอ้ดอลลาร์ไว้ เมื่อพอเห็นกักตุนแล้ว ทีนี้กดลงปั๊บให้เขาจ่ายดอลลาร์หาอุบายอย่างนั้นนะกินกันไปงั้นแหละ ขึ้นอะไรมันก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นลงอยู่แค่นั้นแหละมันไม่ได้นั่นแหละ ถ้าเราได้หนุนประเทศไทยของเราขึ้นเรื่อยๆแล้วยังไงมันก็ไม่ขึ้นมากไปล่ะ เพราะเวลานี้เงินกำลังหมุนเข้าเมืองไทยของเราเนี่ย มันเงินไทยของเราจะแข็งอยู่ตลอดล่ะจะแข็งไปเรื่อยๆ
คณะ คุณละอองหงสบุตรและก็ คุณนพดลนามห้าถวายดอลลาร์มาค่ะ แล้วของคุณเทิดไทยหงสบุตรถวายมาเป็นญี่ปุ่น 1,000 เยน และอันนี้อีก200 ดอลลาร์
ทางไหนนี่
มาถวายขอคณะผู้ร่วมบุญหนูค่ะบูชากันเทศเตรียมพรุ่งนี้ก่อนกลัวหลวงพ่อได้ดอลลาร์น้อยเอามาถวาย อีก500แลกมาแล้วจะถวายพรุ่งนี้คุณสถาพรหลานเมตตาช่วยไปแลกให้ถูกค่ะหลวง
ดีแล้ว <laughs> เราต้องได้ประกาศให้ประชาชนทราบเรื่อยๆไม่งั้นไม่ได้นะ จะหลงกล พวกโจรพวกมารจนได้แหละ แม้แต่ประกาศไว้อย่างนี้เราก็ไม่ได้แน่ใจนี่ว่ามันจะไม่ว่ามันจะไม่โดนนะจะโดนแน่ๆล่ะ ต่างการบริจาคไทยช่วยไทยขึ้นมุมนั้นมุมนี้ โดยมีผู้นั้นผู้นี้เอาผู้สูงสุดมานั่นนะ ในวงราชการต่างๆเอาหน่วยนั่นหน่วยนี้มาเป็นประธานบ้างอะไรบ้างอุบายของมันมีทุกอย่างนะ แล้วลงทะเลหลวงหมด พอให้แล้วลงทะเลหลวงหมดไม่ได้เข้าคลังหลวงล่ะ ลงทะเลหลวงให้จำให้ดีคำนี้ไม่ผิด พูดพิจารณาโดยธรรมไม่ใช่แบบโลกพิจารณา ข้าศึกของเมืองไทยเรารอบด้านเล่นเมื่อไหร่วะ ว่าไทยช่วยไทยไทยทำลายไทยอยู่ในนั้นเสร็จมันมีแทรกเสริมนั้น ให้พากันจำให้ดีกว่าแล้วกัน ที่บอกไว้นี้ไม่ผิดละ มันจะเป็นทุกข์หย่อมย่าล่ะ ตั้งขึ้นทุกแห่งทุกหนกลมายาต่างๆเต็มไปหมดที่จะทำลายชาติบ้านเมืองของเรา ให้ก้าวเดินไม่สะดวกแล้วก็ล้มเหลวไป ดีไม่ดีเขาจะมาโจมตีหลวงตาบัวด้วยเนี่ยหรือว่าไงให้พากันจำเอาไว้ก็แล้วกันนะ เขาจะมาโจมตีหลวงตาบัวอีกผู้เป็นหัวหน้านี่นะ <laughs> ไม่ใช่เล่นนะ พวกเนี้ย ทั้งเห่าทั้งกัดด้วยอ่ะ <laughs> กลอุบายวิธีใดที่มันจะทำประชาชนผู้ที่หูเบาเชื่อง่ายล้มเหลวไปตามมันจะออกวิธีนั้นนะออกวิธีนั้นออกวิธีที่จะทำความแน่นหนามั่นคงให้ชาติไทยนี้ไม่มีพวกนี้พวกทำลายไม่ใช่พวกส่งเสริม ให้ระวังอันนี้ให้ดีก็แล้วกัน เสร็จแล้วนะที่นี่ต่อไปนี้จะให้พรแล้ว